รอคอยเธอมาแสนนาน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้ายายลิ้นมาแล้วรายงานตัวคือเก่าพี่น้องค่ะ เมื่อนี่ขึ้นต้นซ่องสีหวานแหววแน่จักหน่อยพี่น้องยายลิ้นมีแนวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเมื่อนี่ค่ะ อันต่อเนื่องจากคลิปอัน อัน ดังๆวังหันล่ะพี่น้องอันที่ว่าอันที่ว่าอัน สาวไทยต้มฝรั่งหันแหมพี่น้องเบิ่งดู พี่น้องจ๋าเบิ่งดูยายลิ้นว่าแล้วยายลิ้นว่าแล้วมันผิดสังเกตตั้งแต่ข่าวเขาออกแล้วข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว บ่มาหรอกยายลิ้นสิให้ ฝรั่งเท ยายลิ้นถือฝรั่งเทแหมพี่น้อง ย้อนข่าวผีบ้านี่ล่ะ มันมีผลกระทบกับยายลิ้นซ้ำใดพี่น้องฮู้บ่ ห่างมาตั้งว่าหกปีเจ็ดปี ตั้งแต่ยาพุ่นน่ะรู้จักกัน ก็ว่ามันเขาสิมาเอาไปเป็นลูกเป็นเมียหามันนี่ถ่ามาตั้งว่าหาปีหกปีพี่น้องขาผู้ใดมามักยายลิ้นกับบ่เบิ่งจักคนย้อนถ่าเขานี่ละ รอคอยมาเสียนานสุดท้ายถือฝรั่งเทพี่น้องยายลิ้นถือฝรั่งเท เมียมผากะมาพื้นนี่บ่ได้เสียแต่น้ำหมากเด้อพี่น้องเสียหวนน้ำตา เป็นอีหยังวะเตี้ย เขาว่า ตำอิดตำกอเขาว่ากะหักกะแบ้งอยู่ดอกบัดมาเห็นอันข่าวออกทางทีวีสาวไทยต้มผู้บ่าวฮอลแลนด์ บาดนี่เขาละย่านยายลิ้นต้มเขาแม่เขาว่าเธอสิเป็นคือผู้หญิงผู้นั้นเด้นี่ฉันว่าเอาจังซี่ความสัมพันธ์ของเฮาสิได้หยุดไว้สากลพะนะ พะนาว่าพี่น้องจ้า เฮ็ดจังใดบาดนี้มันยังหายากอยู่ผัวนั่น ยายลิ้นก็สิบ่ได้นำเขาล่ะผัวนั่นพี่น้อง <laughs> อีพ่ออีเมีย <laughs> ข่อยหาบ่ได้ดอกผัวนั่น <laughs> ความหวังว่าสิหาผัวใหม่ให้รวยกว่าเก่าดับสนิทพี่น้องย้อนข่าวสาวไทยต้มฝรั่งนั่นล่ะเป็นจังใดเป็นจังใดมันมีผลกระทบกับผู้หญิงไทยหลากหลายคนบ่หนึ่งในนั้นก็ยายลิ้นนี่ล่ะ <laughs> บ่อยากสิเว้า <laughs> อามันนี่หัวใจหักวามมันนึง สิไปหาใจล่ะพี่น้องผัวบาดนี่ อันเว้ากันกันเว้าซื่อๆเด้อพี่น้องอย่าเล่นกับคาดหวังเนาะบัดข่าวมาออกสาวไทยต้มฝรั่งบาดนี้ก็สิเป็นฝรั่งต้มไทยเด้บาดนี้พี่น้องค่ะฝรั่งเทสาวไทยกับยายลินนี่ล่ะยายลินถือเทพี่น้องยายลินถือเท เฮ็ดจังไดบาดนี้ อยู่ผู้เดียวสิเมื่อบ้านค่าเครื่องบินก็แพง อาศัยว่ามีผัวฝรั่งพ่อยเขาออกค่าเครื่องบินให้พี่น้องค่ะเลี้ยวโลดบาทนี่อีแม่เอ้ยบ่ได้เมื่อง่ายดอกเด้อบ้านนั่น ลูกหาผัวฝรั่งได้ให้เขาออกค่าเครื่องบินให้ยามใดพุ่นล่ะยายลินจังสิได้เมื่อบ้านหาเจ้าเด้อแม่เอ้ยผู้ใดอยู่บ้านใกล้แม่ข่อยฝากไปบอกเล่าแน่เด้อ เราบ่เห็นดอก YouTube ข่อยหันเราบ่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน เรามีแต่โทรศัพท์ห่างๆอันอันจังสิเอาไว้ถ้ารับสายลูกสาวพี่น้องคะ นี่เบิ่งดูพี่น้องมันมีผลกระทบกับสาวไทยในต่างแดนซ้ำใดหรือสาวไทยที่อยู่ฝั่งเมืองไทยซ้ำใดเมื่อเจ้าสิต้มสิโกงฝรั่งเมื่อเจ้าก็อย่าเห็นแก่ตัวหลาย เสียไปเบิดประเทศบ่พอ อันซุ่มมันหาผัวยากๆคือตัวข่อยนี่มันแหงหายากเติมไปอีกเป็นจังใด ฝรั่งเทยายลิ้นเรียบร้อยแล้ว เป็นจังใดพี่น้องเป็นไตอีโตซาดเจ้าของบ่โอ้มาแล้วยายลิ้นเลยเสียใจ รอมาหาปีหกปี เออเบิ่งใจกันพี่น้องเบิ่งใจกันหาปีหกปี พี่น้องก็คิดว่าเอาคือเบิ่งโดนแท้ เอาสิเอาเป็นลูกเป็นผัวก็เบิ่งโดนแน่นล่ะพี่น้อง อันก็เบิ่งกันไปละเนาะค่ะเนาะอืมบ่แม่นเห็นมื้อนี้เอากันโลดมันก็บ่แม่นล่ะค่ะบ่แม่นอันปากกัดเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็เบิ่งใจกันมาตั้งว่าหาหกปีไทยที่สุดแล้วก็ถือเขาเทอีกละพี่น้องค่ะเฮ็ดจังใดบาดนี้มันหายากถ้าใดผัวนั่นบ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้ สิไปเข้าเว็บไซต์ก็ย่านถูกต้มอีกพี่น้องเอ้ย ชีวิตยายลินคือมาเป็นตาลิโตนสาดแท้ หาผู้สิมาค้ำจุนดูแล ชีวิตบั้นปลาย อยากมีคนดูแลชีวิตบั้นปลาย อยากมีให้อันผู้อันยางนำอย่าให้มีผู้ยางตอนจับตีนจับมือไปนำกันสันเดพี่น้องบัดมาถือข้าวจังสี่ละไปออดหลอด ให้เหตุผลเพียงแค่ว่า ที่รัก เราไปกันไม่ได้ ขอยานเจ้าต้มข่อยพะนะ ป๊า ดบักปอบ ห้าหกปีเนี่ยนะมันยังบ่เห็นหัวใจของกูยุติ บัดสิมาเว้าขึ้นแล้วว่าย่านเฮาต้มพะนะ พ่อผู้ไม่ก็บอกโลดไปโลดไปเลยไปโลดไปเมียงไทยนั่นไปเรียกเอา ถือผู้ดีเจ้าก็โชคดีถือผู้บ่ดีเขาต้มเจ้าตึม อืมฉันเจ็บวันนี้ไม่เป็นไรฉันทนได้ สีทนได้พี่น้อง สีกะสิเดินหน้าหาไม่ต่อไปภาษาผัวบ่อึดบ่อยาก แม่นบ่พี่น้องว่า ผู้นี้เขาบ่เหมาะสมกับเฮาก็ปล่อยเขาไปเนาะค่ะเนาะเฮาก็ล่อไปเอาผู้หน้าผู้หน้าเขาก็สิเป็นผู้ดี อันสมบุญบารมีกันล่ะจังค่อยสิได้พ้อกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ยายลินก็มาจวดคนอกหักให้ฟังพี่น้องยายลินจวดยายลินถือฝรั่งเทให้พี่ให้น้องฟังพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยคำเว้าคำจาอาจสิบ่ม่วนหูเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายายลินของขึ้นให้ข่าวนี่ล่ะโลดค่อยว่าแล้วค่อยว่าแล้วค่อยว่าแล้ว มันสิมีผลกระทบใส่ข่อย มันก็แม่นอีหลีพี่น้องมันก็แม่นอีหลีมันก็แม่นอีหลี เป็นยังไงบาทนี่ มันเป็นย้อนเจ้านี่ล่ะแม่ใหญ่อันนี้แม่ใหญ่อันนี้ ข่อยแห่งหาผัวยากอยู่ข่อยเลยสิบ่ได้นำหมู่เออพี่น้องจ๋าอย่าลืมมาจวดให้ฟังหลายเติบพี่น้องคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวอย่าลืมสิมาเว้าเรื่อง พบรักใหม่ กับผู้ชายที่ขุดเจาะบ่อน้ำมันให้ฟังเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องค่ะอย่าลิ้นศูนย์แห้งสิไประงับสติอารมณ์จากข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อกราบขอบคุณหลายหลายทุกท่านที่เขามาเยี่ยมมาซองมาเบิงมาให้กำลังแรงใจดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะจวดจวดลาไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย